หัวข้อในวันนี้ก็คือประเด็นร้อนนะครับที่ว่าทำไมจู่ๆตู้ rerun เจ้าราเชลก็ปรากฏขึ้นมานะครับในช่วงเวลานี้ หลายๆคนก็น่าจะคาดการณ์ไปในทางเดียวกันนะครับ ถ้าอยู่ๆมันปรากฏขึ้นมาแบบนี้มันก็มีความเป็นไปได้สูงมากที่ตัว collab ตัวถัดไปคือเจ้ายูจงฮยอกเนี่ยจะเข้ามานะครับแทนที่เจ้าราเชลแบบเดียวกับที่คิมดอกจาเข้ามาแทนที่เจ้าไอรีนนะครับ ซึ่งมันจะเข้ามาพร้อมกับตัว flash sale นะครับเจ้าราเชลตัวนี้ก็คือเป็นกล่องนะครับมีมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ในการได้เจ้าราเชลแล้วก็อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับจะเป็นใบตั๋วสีแดงก็คือ ห้าสิบ ใบจริงๆก็เป็นแพ็กเกจที่ค่อนข้างคุ้มค่านะครับเจ้าตัวนี้สามสิบห้าบาท ซึ่งจริงๆเจ้า flash sale ตัวนี้มันบอกมาตั้งแต่ตอนที่อัปเดตแล้วนะว่ามันมี flash sale อะไรมาบ้างก็คือจะมีเจ้าคิมดอกจา มีเจ้าจองฮีวอน มีเจ้าลูดี้ที่มีตู้แล้วใช่ไหมครับแล้วก็เจ้าราเชลแต่ว่าคาดไม่ถึงว่าจู่ๆจะเข้ามาเป็นตู้ rerun เลยนะ คำถามก็คือว่าเจ้าตัวเนี้ยมันเป็นตู้ rerun ที่ค่อนข้างแปลกนะครับปกติการ rerun อ่ะถ้าเกิดเข้ามาเป็นตั๋วแดงมันจะต้องเป็น หมื่น โลถูกไหมครับแบบเดียวกับเจ้าตัวลูดี้เนี่ย ซึ่งมันจะถ้าเกิด ที่ สี่พัน โลมันจะได้การันตีสามตัวในขณะที่แบบใหม่เนี่ยของราเชลนะครับคือสูงสุดคือ ห้าพัน โลนะครับถ้าเกิดเทียบกันที่ สี่พัน โลเท่ากันเนี่ยจะได้ราเชลระหว่างทางซึ่งจะไม่มีตั๋วฟรีเลยนะครับก็คือจะเป็น หนึ่ง ตัว สอง ตัว สาม ตัว สี่ ตัว ห้า ตัวแล้วก็ หก ตัวที่ สี่พัน โลเท่ากัน ถ้าไปเทียบกับเจ้าลูดี้แล้วเนี่ย สี่พัน โลมันจะได้แค่การันตีสามตัวนั่นพูดง่ายๆว่าจริงๆแล้วราเชลอ่ะมาเข้ามาลักษณะเนี้ยมันจะค่อนข้างคุ้มค่ากว่าแล้วก็ถ้าเกิดเพิ่มอีก หนึ่งพัน โล หนึ่งแสน รูบี้เนี่ยจะได้สองตัวสุดท้ายนะครับทำให้รวมทั้งสิ้นอยู่ที่แปดตัวนั่นเองนะครับถ้าเทียบกับตัว pick up ปกตินะครับที่เป็นจะเรียกว่า rerun ก็ได้สำหรับรูดี้นะครับถ้าเกิดสมมุติที่ ห้าพัน โลมันจะไม่มีจุดตัดนะก็ต้องนับไปที่ หกพัน โลมันจะได้ทั้งหมดหกตัว คือในแง่ความคุ้มค่าของจำนวนการันตีเนี่ยบอกเลยว่าราเชลถ้าเข้ามาช่วงในช่วงเวลาปกติอ่ะผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะเปย์หมดตู้นะครับ แต่ปัญหาก็คือว่าหลายๆคนตอนนี้ติดภาพจำไปแล้วนะครับว่าเจ้าคิมดอกจานะครับเข้ามาแทนที่ไอรีนถึงจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันมีมากกว่าแค่ในแง่ของ damage ก็จริง แต่นั่นทำให้นะครับตอนนี้หลายคนผมคิดว่าระแวงแล้วแหละว่าถ้าอยู่ๆเข้ามาช่วงเวลาเนี้ยแล้วก็อีกประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับหกวันยี่สิบชั่วโมงเนี่ยมันจะเข้าสู่ patch ถัดไปนะครับซึ่งหลายๆคนผมคิดว่านั่นแหละรอที่จะดูตัวสารผู้พัฒนานะครับกับตัวรายละเอียด patch note ที่ จะดูรายละเอียดว่ามันเจ้าความสามารถของเจ้ายูจคยอกมันคืออะไรเนี่ย ก็คิดกันแบบทื่อๆเลยนะครับถ้าเกิดการตลาดจะเล่นแบบนี้ผมบอกได้เลยนะภาพจำในอดีตมันจะย้อนกลับมาทันทีก็คือไม่ว่าจะเป็นการขายแพ็กเกจโซอีแล้วเอาเจ้าเซียงอีนะครับเข้ามาให้เป็นทางเลือก ต่อมาก็จะเป็นการ rerun เจ้าเอสใช่ไหมพอ rerun เจ้าเอสปุ๊บอ่ะ โปรยซะดิบดีนะครับว่าแบบจะใช้เจ้าลิงคู่กับเอสได้สุดท้ายนะครับกลายเป็นว่าเจ้าลิงนะครับลิงหรือซุนหงอคงเนี่ยเข้ามาตบเอสนะครับยับเลยเอาจริงๆคือมันใช้คู่กันได้แหละถ้าเกิดมันไม่ได้มีลินที่เป็นตัว damage ตัวนะครับเพราะว่าสล็อตในการลุย stage มันค่อนข้างจะน้อยประมาณ สองถึงสาม ที่ อ่ะอันนั้นคือการแทนที่ครั้งที่สองใช่ไหมพอครั้งสุดท้ายนะครับล่าสุดเลยจะเป็นการ rerun เจ้าลินซึ่งเอาจริงๆตอนเนี้ยลินอ่ะไม่ได้มีผลกระทบในเรื่องของที่ว่านะครับก็หลายๆคนคาดการณ์ว่าก็ต้องดูรอดู collab ก่อนใช่ไหมก็ปรากฏว่าเจ้าคิมดกจามันไม่ได้มาแทนที่เจ้าลินก็เลยหลายๆคนก็สามารถกด rerun เจ้าลินไปได้แต่ผมคิดว่าลินเนี่ยมีแนวโน้มเหมือนกันที่จะถูกตัวในอนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกสี่จักรพรรดิเก่านะครับแทโอยอนทีอะไรพวกเนี้ยเข้ามาแทนที่ได้เหมือนกันแต่มันก็ใช้เวลาอีกนานไงเพราะฉะนั้นการตลาดถ้าเกิดเขาจะเล่นมุกเดิมนะครับที่ว่าแบบเอาตู้เอา rerun มาขายหรือว่าเอาแพ็กเกจมาขายแล้วตบด้วยการที่ตัวถัดไปมันเข้ามาแทนที่ทันทีเนี่ย ผมคิดว่าการตลาดแบบนี้ถือว่าไม่ค่อยฉลาดนะ ดังนั้นนะครับสิ่งที่ผมคิดนะผมคิดว่าเป็นไปได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเจ้าตัวราเชลเนี่ยเขาน่าจะเข้ามาเพื่อให้เราให้เรากด rerun แล้วก็ปั๊มดาวมันจริงๆในขณะที่เจ้ายูจงคยอกอ่ะผมคิดว่าถ้าเกิดมันจะเข้ามาแทนที่ตัวใดตัวหนึ่งอ่ะอาจจะเป็นความสามารถที่ไม่ใช่เป็นการ buff อัตรา critical แต่จะไปแทนที่อย่างพวกตัวอย่างเดลโลนที่เป็น damage critical หรือว่าแทนเจ้าเจฟที่เป็นเพิ่มความเร็วโจมตีแต่ว่าใช้งานไม่ค่อยได้จริงใน stage นะครับเพราะว่ามันทำการผลักก็มีแนวโน้มเหมือนกันว่ายูจงยูจงคยอกจะเป็นไปในทางนั้นมากกว่าแต่ถ้าเกิดอย่างที่บอกก็แหละถ้าสุดท้ายยูจงคยอกนะครับเข้ามาเป็น buff อัตรา critical แทนที่ราเชลจริงๆการตลาดแบบนี้ในอนาคตนะครับจะไม่สามารถใช้ได้อีกแล้วนะเพราะคนจะเดาทางออกกันได้หมดแล้วไงจริงๆมันควรจะซ่อนแบบกลยุทธ์กันนิดนึง จริงๆผมก็ค่อนข้างจะคาดเดาไปประมาณ สองสาม แผ่นแล้วแต่ว่านั่นแหละถ้าสุดท้ายแล้วนะครับมันจะมาแบบทื่อๆจริงๆนะก็ไอเดียนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่จริงๆแล้วจะบอกว่าตัวอย่างเจ้าพวก Seven Knights เนี่ยไม่ว่าจะตัวไหนก็ตามไอรีหรือราเชลเนี่ยการกดตู้ที่เป็น pick up อย่างเงี้ยถึงแม้จะการันตีจะค่อนข้างคุ้มอ่ะแต่จะบอกว่าอาจจะไม่ได้คุ้มในระยะยาวแล้วนะครับก็คืออาจจะปั้นขึ้นไปถึงสามดาวได้ถ้าเกิดคนที่เคยผ่านมาแล้วรอบนึงนะครับก็สามารถกดตู้นี้ขึ้นไปเพื่อสามดาวได้เพราะเอาจริงๆนะในแง่ของ damage อะเจ้าราเชลก็ถือว่าสูงที่สุดในบรรดา Seven Knights ทั้งหมดนะถึงแม้ damage critical ตั้งต้นจะ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สูงมากแต่บวกกับความเร็วโจมตีสองร้อยเนี่ยทำให้ damage โดยรวมก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็แบบอัตรา buff อัตราคีนะครับ กับตัวที่เป็น damage หมู่เนี่ยก็คือ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะได้ดูไม่เยอะมากเพราะว่าเป็นเป้าหมู่ แต่การมีเผาไหม้เพิ่มเติมก็ทำให้ damage โดยรวมก็ค่อนข้างจะพอว่าจะใช้งานได้อยู่ถ้าไม่ถูกแทนที่ด้วยยูจงฮยอกตามที่เราคาดการณ์นะ ที่สำคัญในปัจจุบันนี้การปั้นตัวเก่าๆอย่างพวก Seven Knights เนี่ยผมคิดว่าจะค่อนข้างง่ายแล้วเพราะว่ามันมีพวกอย่างใบทองไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นรุ่นใหม่อ่ะเจ้าตัวเก่าๆอย่างพวก Seven Knights เนี่ยมันก็รวมอยู่ในนี้แล้วก็มันจะมีตัว สมุดทองนะครับแบบเลือกนะครับก็คือรวมทั้งหมดก็จะมีการปั้น Seven Knights ได้ทุกสิบสี่วันเนี่ยผมคิดว่ามันมีอยู่เรื่อยๆนะครับก็หนึ่งเดือนคุณจะได้ทั้งหมดสองเล่มนี่ผมก็ยังเก็บไว้นะยังไม่ได้ใช้นะครับก็รอเลือกในอนาคตว่าตัวไหนแบบคันหนึ่งตัวขึ้นหนึ่งดาวได้ขึ้นสองดาวได้ขึ้นสามดาวได้ก็ค่อยปั้นนั้นเอาในช่วงนั้นนะครับ ไหนจะพวกหอคอยนะครับที่มีจะมีเนี่ยเออเป็นใบเรียกนะครับของพวกตัวสีทองตัวเก่าอะทุกสิบชั้นเนี่ยก็มีมาเรื่อยๆนะแล้วก็มีลุ้นถึงจะเป็นแบบสุ่มก็ตามนะครับมันก็มีโอกาสในการปั้นตัวเก่าๆได้เช่นกัน แล้วก็รางวัลนะครับในการเคลียร์ dungeon น่ะก็จะมีเห็นไหมก็เหมือนกันก็คือจะมีสมุดทอง นันกากอยก็เช่นกันนะครับ Dungeon ดูลาฮาน แล้วก็ dungeon โกเลมนะครับ คือมีหมดเลยไอ้พวกเนี้ยถ้าไม่นับ dungeon EXP ที่ตันแล้วนะครับ ก็คือเนี่ยเห็นไหมเราจะมีโอกาสในการได้สมุดทองพวกเนี้ยค่อนข้างเยอะนะเบี้ยใบลายทางทั้งแบบ random แล้วก็แบบเลือกได้ นี่ยังไม่นับเรื่องที่ว่า Seven Knights มันเป็นตัวคอนเซปต์ของเกมนะครับ ก็จะเห็นว่าตั้งแต่เกมเปิดมาก็จะมีแจกมาค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้งแบบตัวที่เป็นสมุดทองสำหรับเรียกแบบ random นะครับของพวก Seven Knights อ่ะมาให้เรื่อยๆ แล้วก็ล่าสุดที่ช่วงคริสต์มาสใช่ไหมฉลองครบ หนึ่งร้อย วันก็จะมีแจกนะครับ เจ็ด วันเลย ดังนั้นนะครับการปั้น Seven Knights ตัวเก่าๆตัวนี้ถึงแม้จะไม่ถูกแทนที่ด้วยตัวใหม่ก็ตามนะ โดยแนวคิดแล้วมันมีหลายช่องทางในการปั้นมากๆ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่เป็นตู้ pick up ตั๋วแดงเนี่ยก็คิดว่าอาจจะไม่ได้จำเป็น นอกจากว่าคุณกำลังจะขึ้นดาวจริงๆอย่างของผมเนี่ยขาดอีกห้าตัวอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้กดนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ อย่างไรก็ตามนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าตัวเป็นตัวที่จำเป็นนะ ขึ้น สาม ดาวได้ก็จะค่อนข้างต่างกับ หนึ่ง ดาว สอง ดาวค่อนข้างเยอะ ดังนั้นผมก็จะซื้อตัวแพ็กเกจ สามสิบห้า บาทไปเลยนะ อ่าเรียบร้อยนะครับ จริงๆแล้วพวกแพ็กเกจที่เป็น สามสิบห้าบาทหกสิบเก้าเนี่ยผมค่อนข้างจะเก็บหมดนะ เพราะว่าค่อนข้างจะคุ้มค่านะครับ มาดูกันนะครับว่าได้อะไร ได้ตั๋วนะครับเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวจะมากดให้ดูสักเล็กน้อยแล้วการใช้ตั๋วฟรี ห้าสิบ แล้วก็อีกสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับโลรูบี้ก็ ไปเลยนะครับ ชิมลางให้ดูเล็กน้อยนะ แต่ว่าไม่แนะนำให้กดในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงรอตัวที่เป็นรายละเอียดสารผู้พัฒนากับ patch note กันสักเล็กน้อยก่อน เราค่อยมาวิเคราะห์กันว่าควรจะกดไหมนะครับ หลุด rate เป็นไวเซอร์เรียบร้อยนะ แล้วก็อีกร้อยครั้งนะครับ ส่วนใหญ่ตู้ rerun เนี่ยผมจะ test ดูประมาณ สองร้อย roll นะ เพื่อ test ดูว่า rate มันประมาณไหน ถ้าเกิดมันไม่โอเคก็ไม่ไปต่อนะ อย่างของเจ้าเอสกับเจ้าลินเนี่ยถือว่าดวงดีนะครับ ได้มาอย่างละตัวก็ใน สองร้อย roll ก็ถือว่าใช้ได้ สำหรับราเชลอ่ะสุดท้ายถ้าเกิดมันเป็นตามที่ผมคาดนะ คือเจ้ายูโจฮยอกอ่ะน่าจะไม่ได้เข้ามาแทนที่เจ้าตัวนี้หรอก เราใช้ได้อีกสักพักนึงอ่ะ แต่ในอนาคตอ่ะพวกสี่จักรพรรดิเก่าอ่ะความสามารถเป็นไปได้สูงนะที่จะเข้ามาแทนที่พวกตัว Seven Knights อาจจะเป็นสอง buff เลย แบบเข้ามาเป็น buff อัตรา critical กับ buff damage critical ในตัวเดียวอย่างเงี้ยก็มีแนวโน้มสูงมากนะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นน่ะก็คือน่าซื้อนะ ยังไงก็คือความสามารถที่มันส่วนใหญ่แล้วว่าตัวพวกประเภท สองหมื่น roll ระดับสี่จักรพรรดิเนี่ย ถ้าเกิดจะเอาให้คุ้มจริงๆนะ อย่างน้อยความสามารถมันต้อง unique ประมาณริโป้ริโป้มันจะมี debuff ใช่ไหมในส่วนของการเพิ่ม damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่ไม่มีใครเหมือนกับเจ้าลิงซุนหงอคงที่มีความสามารถในการเพิ่มอัตราจุดอ่อน ซึ่งเป็น buff ใหม่นะครับ พวกความสามารถใหม่ๆอย่างเงี้ยจะค่อนข้างโอเคกับพวกตัวที่เป็น S กับลินนะครับที่ความสามารถไม่ได้แตกต่างมาก โดดเด่นแค่ในเรื่องของ damage นะครับ ก็นั่นแหละนี่ก็คือสิ่งที่ผมวิเคราะห์ทั้งหมดนะครับจากการที่อยู่ๆเจ้าตู้ rerun เจ้าราเชลที่เข้ามาในช่วงเวลานี้ แล้วก็เข้ามาแบบแปลกมากๆนะคือ ห้าพัน roll ก็นั่นแหละทำให้หลายๆคนค่อนข้างจะเคลือบแคลงใจแหละจากการที่มันโดนการตลาดแบบแปลกๆแบบนี้เล่นงานมาทั้งหมดประมาณ สามถึงสี่ รอบแล้ว ก็เดี๋ยวรอดูนะครับ คิดว่าสารพัฒนาถ้ามันมีนะก็น่าจะมีทุกรอบแหละในช่วงวันจันทร์นี้กับรายละเอียด patch note นะครับในช่วงวันพุธหน้านะก่อน collab ตัวถัดไปจะเข้ามา ว่าตัดสินใจยังไงกับเจ้าตัวนี้ก็ว่ากันอีกทีหนึ่งสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ